สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวีหุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี ดอกและผลดกเกินห้ามใจเมื่อใช้สารสกัดอินทรีย์นิวเคพลัส
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดวิเคราะห์กับดิฉันสิริพรประสิทธิ์เสริฐค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากนักบริหารมืออาชีพในวงการขายตรงค่ะ ที่มีประสบการณ์มากว่า ยี่สิบเอ็ด ปีทีเดียวค่ะ วันนี้มานั่งบริหารในตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปในบริษัท Polyherb Network จำกัดนะคะ นั่นก็คือคุณธรรมนูญสมบูรณ์ศิลป์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ค่ะ ถูกต้องนะคะ ยี่สิบเอ็ด ปีที่อยู่ในวงการ
ครับ ยี่สิบเอ็ด ปีเต็มๆครับ
นานมากๆค่ะ
<laughs> ก็นะ ก็ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็เกณฑ์ทหารแล้วล่ะครับ
นะคะ ตอนนี้กำลังกำลังวัยรุ่น
<laughs> วัยรุ่นหนุ่ม
ค่ะรุ่นหนุ่มกำลังไฟแรง
ครับ
ทำไมเราชอบวงการขายตรงนานขนาดนี้ แล้วมันมีเสน่ห์หรือว่ามีอิทธิพลอะไรสำหรับเรา
เอ่อขายตรงเนี่ยมีเสน่ห์ตรงที่เราได้สร้างคน
ค่ะ
นะครับ สร้างคนให้เขามีฐานะ
ค่ะ
มีสุขภาพที่ดี อันนี้เป็นเสน่ห์อย่างยิ่งสำหรับเอ่อนักบริหารทั่วไปครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเป็นคนที่ชอบ
เห็นเขาประสบความสำเร็จเราก็ภูมิใจ
เหมือนกับเป็นการทำบุญนะหลายคนบอกว่าทำบุญไปที่วัดถวายภัตตาหารอะไรปัจจัย
นะครับ อ่าครับ
แต่จริงๆแล้วขายตรง
ก็ทำบุญได้เหมือนกันอ่าได้อานิสงส์รวมทั้งเป็นอาชีพของเราด้วยอ่าสร้างตัวเราเองด้วย
สร้างรายได้สร้างอาชีพ อืมค่ะ
แล้วสร้างนักขายด้วยครับอืม
ค่ะ ค่ะ มีเสน่ห์อยู่ถึง ยี่สิบเอ็ด ปี ผ่านการบริหารกี่สนามคะ
<laughs> ครับ เอ่อเอาเริ่มตั้งแต่ก่อนเข้ามาที่วงการขายตรงนะครับก็เอ่อเรียนจบมาก็ไปอยู่ธนาคารอยู่
ค่ะ ค่ะ
สิบแปด ปี
อยู่แบงก์ โอ้โหบริหารแบงก์
ครับ
สิบแปด ปีผู้
เป็นผู้จัดการสาขาครับอือหือ
ผู้จัดการแน่นอนค่ะ ค่ะ อืม
เสร็จแล้วก็ได้รับการชักชวนให้เข้ามาวงการขายตรง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อในบริษัทสุพีเดิมอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับ
ค่ะ โอ้โห นี่ก็คือเข้ามาใน ในตำแหน่งบริหารเลยเพราะว่าอยู่ตำแหน่ง
ครับเข้ามา
อ่า บริหารที่แบงก์ก็ถือว่าเป็นการบริหารการเงิน
ครับ
มาที่สุพีเดิมบริหารอะไรคะ
ก็บริหารคนบริหารเงินนะครับก็
ทุกอย่าง
สร้างสร้างนักขายก็ต้องให้เขาได้รับเงินนะครับ
ค่ะ
อยู่แบงก์ก็สร้างนักธุรกิจก็ให้เขาได้รับเงินเหมือนกันอ่าคล้ายกัน
ให้ให้ได้อ่ารับเงินปันผลเป็นดอกเบี้ย
ใช่
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
รูปแบบการบริหารน่าจะต่างกันชัดเจน
เอ่อต่างกันครับ
เอามาแมทกันยังไงคะกับขายตรง
ก็ทำงานกับคนนะครับต้องเข้าใจคนอ่าซึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
มันเป็นศาสตร์และศิลป์นะครับนะฮะ
อือฮึ ก็
balance ความพึงพอใจให้สูงสุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
องค์กรได้ประโยชน์
ก็ ค่ะ
นักขายได้ประโยชน์
นี่คือเป็นค่าย น้องใหม่ไหมคะ
เอ่อสองปีเต็มแล้วครับ
ในวงการขายตรง สองปีเต็ม
จะก้าวเข้าสู่ปีที่สามเดือนนี้ครับอือหือ
ค่ะ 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 เหตุผลที่เลือก
โพลีเฮิร์บ
ค่ะ
อ่า
ทั้งๆที่โจทย์ในวงการโอ้โหคนต้องการมากมายเลยในส่วนของนักบริหาร
คือ ด้วยคุ้นเคยรู้จักกับท่านประธานบริษัทมาก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณทองเปลวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อหลังจากรู้จักกันเนี่ยก็เห็นความมุ่งมั่นของท่าน
ค่ะ ค่ะอือฮึ
นะครับ
ค่ะ
ปณิธานของท่านที่จะสร้างขายตรง
ค่ะ
สีขาวให้เติบโตนะครับ
อือฮึ อืม
ความตั้งใจของท่านและด้วยสินค้าด้วยแผนการตลาดแล้วยิ่งได้มาสัมผัสกับนักขาย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะครับ เราก็ยิ่งมั่นใจว่า
ค่ะ
จะสามารถสร้างโพลีเฮิร์บให้เติบโตได้ครับ
ค่ะ แต่ค่าตัวของคุณไปบริษัทต่างชาติได้สบายเลยประสบการณ์คุณยี่สิบเอ็ดปีนี้เป็นอะไรที่ใครๆก็ต้องการนะ
<laughs> ก็
ค่ะ
รักโพลีเฮิร์บอะครับ
<laughs> คำเดียวนะคะคุณผู้ชมคำอื่นดิฉันไม่ถามแล้วนะคะนี่คือนี่คือธรรมชาติของธุรกิจนะคะจริงๆแล้วคุณธรรมนูญอย่างที่บอกค่าตัวไม่ต้องพูดถึง
ครับ ครับ คือเรา
ประสบการณ์นี้ก็โอ้โหไม่ต้องพูดถึง
เราทำงานที่ไหนแล้วมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
เราก็อยากจะทำ
ค่ะ
ที่นั่นนะครับอืม
ขยายคำว่ารักโพลีเฮิร์บคุณรักในตัวสินค้ารักในโอเคคุณทองเปลวละ
ครับ
ตัวสินค้าแล้วเป็นยังไงตอบโจทย์คุณได้ไหม
เออตัวสินค้าตอบโจทย์ได้แน่นอนครับ
ค่ะ
เพราะว่าบริษัทเดิมบริษัทแม่ของโพลีเฮิร์บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นบริษัทผลิตยายักษ์ใหญ่
อื
นะครับ
ม
ซึ่งสามารถผลิตยาฉีดนะครับส่งญี่ปุ่น
อือหือยาฉีด
ยาฉีดส่งญี่ปุ่นเนี่ยแสดงว่ามาตรฐานสูงมากญี่ปุ่นถึง
ค่ะ ค่ะส่งออกนอกได้ญี่ปุ่นก็ถือเป็นประเทศพัฒนาแล้วยักษ์ใหญ่ด้วย
อาครับ ครับ แล้วยิ่งได้มาสัมผัสในส่วนของสินค้าเนี่ย
ค่ะ
ตอบโจทย์ได้เลย ถึงแม้จะสินค้าไม่เยอะ
ค่ะ อืมอืม
มากนัก แต่เป็นตัวสินค้าหลักๆที่
ค่ะ อืม
ดูแลสุขภาพ
ค่ะ
ของสมาชิกของนักธุรกิจของประชาชนทั่วไปได้ตอบโจทย์ได้ครับตอบโจทย์ได้เลย
อืมค่ะก็คือเหมือนกับว่า background ก็คือผลิตยาฉีดให้กับญี่ปุ่นนั่นหมายความว่าผ่านมาตรฐานแล้วก็มาดูในตัวสินค้าแต่ละตัว
อ่าครับ ครับ ครับ
ตัวไหนเป็นตัวเอกตัวไหนที่โดนใจคะ
เออตัวเอกก็นี่แหละครับโมไนซ์เบอรี่เป็นน้ำสกัด
อืมกล่องสวยมากเลย
โอ้ครับเนี่ยครับ
ค่ะ
เป็นน้ำสกัดผลไม้เข้มข้นนะครับเอ่อมีประโยชน์รสชาติอร่อยมาก
อืมค่ะ อืม
นะครับอืมตัวเป็นพระเอกเลยครับ
อืมค่ะราคาแพงไหมคะ
ไม่แพงครับ
ค่ะ
ราคาสมาชิกอยู่ที่สองขวดนะครับกล่องหนึ่งจุดสองขวดพันสอง
ค่ะ โอ้โหขวดละหกร้อยบาทกับอ่าค่าราคาสุขภาพเนี่ย
อืม หกร้อยอืม ครับ
ถูกกว่า
ถูกมากครับถูกมากถือว่าถูกมากครับครับ
<laughs> ถูกมากๆถือว่าถูกมากนะคะคุณชมว่าถ้าเกิดเห็นอย่างนี้แล้วแพ็กเกจจิ้งอย่างนี้ดิฉันทายไว้ในใจเมื่อกี้สองพันกว่าบาท
โอ
แต่นี่แค่
้ครับ พันสองครับผมครับ
พันสองมันย้อนกลับกลับกัน
<laughs> บางครั้งยังมีโปรโมชั่นอีกนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะอ๋อเขามีการจัดโปรโมชั่นด้วย
<laughs> อ่ามีจัดโปรโมชั่นก็ซื้อได้ ต่ำกว่า พันสองร้อย อีกต่างหากอ่า
อืมก็ติดตามโปรโมชั่นกันแล้วนะแล้วกันนะคะ โดยเฉพาะสมาชิกช่วงไหนที่มีโปรช่วงนั้นต้องรีบ
อ่าต้องรีบเลยครับต้องรีบเลยครับ
อ่านะคะเพราะว่าไม่ได้มีกันบ่อยๆนะคะ โปรโมชั่นมีทุกวันก็เดี๋ยวแย่เหมือนกันค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
ตัวอื่นล่ะคะ กลุ่มสินค้าที่เข้ามา
เอ่อก็เป็นเอ่อตัวยาสีฟันนี่ก็เป็นพระเอกนะครับแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ กลุ่มของ
กลุ่มของกาแฟกลุ่มของคาราโนเจนอะไรพวกนี้ครับคาบูจังดูแลผู้หญิงอ่าครับ
คาบลูจัง อ๋อ สุขภาพภายในผู้หญิงอืม
ครับครับอืม
ก็อินเทรนด์เหมือนกัน
หลากหลายหลากหลายครับหลากหลาย
อืมค่ะก็เหมาะคำว่าโพลี
ครับ
เฮิร์บ
ครับ
ก็คือหมวดสุขภาพโดยตรงด้านหน้าดิฉันล่ะคะที่วางอยู่
ครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนของโอเมก้าทรีส่วนของเอ่อน้ำมันสกัดของกระเทียมนะครับ
จะเป็น อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วต่อไปนี้เราก็จะเปิดหมวดใหม่นะครับ
ค่ะ เป็นหมวดของ
เกษตรครับเกษตรอินทรีย์อ่า
อ่า อ๋อ ก็คือเกษตรเฮิร์บ
ครับ <laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> ดิฉันให้ให้ศัพท์อย่างนี้แล้วกันในเมื่อออกมาในส่วนของสมุนไพรเพื่อสุขภาพอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็อีกนานไหมคะ
เอ่อประมาณเดือนหนึ่งนี่ครับวันที่สิบเก้านี้เราจะเปิดตัวครับอืม
ค่ะ ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ
เอ่อ เราจะมีจัดงานเกียรติยศ
ค่ะ ค่ะ
อ่านะครับนักขาย
ค่ะ
นะครับซึ่งจะมีผู้ที่ ขึ้นรับตำแหน่งมากมายนะครับเอ่อเราเปิดตัวสินค้าใหม่ด้วยอืม
ค่ะ ดิฉันกำลังสงสัยคุณผู้ชมที่ดิฉันถามกันว่าเกิดอะไรขึ้นคุณธรรมนูญมาอยู่ที่นี่ได้แค่สองเดือน
ครับ
แต่มีการจัดงานเกียรติยศเกิดขึ้นแล้ว คุณบริหารจัดการโอ้โห แสดงว่า
ด้วยความพร้อมของนักขายเอ่อ
รวบรับ อ๋อค่ะ
นักธุรกิจมีความพร้อมอยู่แล้ว
ค่ะ
เราเพียงแต่มาจัดการส่งเสริมแค่นั้นเองครับ ก็เป็นเสือติดปีกแล้วครับ
อ๋อค่ะ ก็คือความพร้อมของที่นี่ก็มีมาสองปีแล้ว
<laughs> ครับ มีมาแล้วแต่
เราแก้มาสังคายนาใหม่
ใช
แล้วก็จัดให้เข้าระบบหมวดหมู่
่ใช่ใช่ ครับ เขาเป็นเสืออยู่แล้ว
ค่ะ
มาช่วยติดปีกแค่นั้นเอง
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเจาะรายละเอียดว่าคุณธรรมนูญเข้ามาที่นี่มาสังคายนาอะไรบ้าง แต่ว่าขอย้อนกลับไปนิดนึง
ครับ
จากยักษ์ใหญ่ที่คุณบริหารอันดับ top five ในเมืองไทย คุณมาบริหารค่ายหนึ่งที่ยังไม่ใหญ่มาก
ครับ
ทำไมอะคะ
ก็อย่างที่ว่าครับ
นอกเหนือจากคำว่ารักแล้ว
เอ่อเห็นความตั้งใจของท่านประธาน
อ๋อ คุณตองเพลวอืม
นะครับ เอ่อท่านประธานเนี่ยตั้งใจมาก
ค่ะ
นะครับที่จะส่งเสริมธุรกิจขายตรง
ค่ะ
นะครับเอ่อแล้วสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ
เอ่อเป็นบางคนถอดใจไปแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าผลประกอบการก็ยังเอ่อไม่เยอะนะครับแต่ว่าท่านเป็นนักสู้อะครับ
ยังอยู่กับที่ อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
ท่านนักสู้
ก็คือยังรักษาความเป็นมาตรฐานของโพลีเฮิร์บไว้ได้
ครับใช่ครับ
อืมค่ะก็การอยู่ในสนามขายตรงไม่ใช่ว่าจะแจ้งเกิดกันวันนี้พรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ใช่ครับ
บางค่ายใช้เวลา ห้า ปี บางค่ายใช้เวลา หนึ่ง ปี บางค่ายใช้เวลา สิบ ปีแล้วแต่
ครับ ครับ
แต่ที่นี่ สอง ปีถือว่าเกิดแล้ว
ครับ
อืม
คือเราเติบโตด้วยความมั่นคง
ค่ะ
นะครับเราอยากเติบโตด้วยความมั่นคงมากกว่าที่จะโตภายในข้ามวัน
ค่ะ อืม ค่ะอย่างนี้อย่างนี้จะรู้สึกว่าจะมีแฝงนะคะถ้าเกิดว่าโทรแบบว่ารวดเร็วข้ามวันนี้นั่นหมายความว่าเอียงไปทางมันนี่เกมเลย
อืม เออ โตเร็วโตเร็วก็จบเร็วอ่าเราเราเราจะไม่ใช่ถั่วงอกที่โตข้ามคืนนะครับเราเป็นไม้สักไม้พยุงที่นะ
ก็ น่าหวาดเสียวอ่านะคะก็ อ่านะคะ อืมใช้เวลานานหลายปีนะคะแต่ก็
<laughs> มีคุณค่า
ค่ะไปตัดมาแล้วก็สามารถสร้างบ้านอยู่ได้เป็นร้อยปี
อ่าใช่ครับ
ตอนมีชีวิตก็อยู่ได้นาน
ใช่ครับ
ตอนที่ตายแล้วก็อยู่ยิ่งได้นานกว่านี้อีก
มันยังมีคุณค่าอีกครับใช่ครับ
นี่คือสิ่งที่เราอยากจะปลูกสร้างโพลีเฮิร์บให้อยู่ภายใต้ไม้สัก
ใช่ครับ
ใหญ่ในวงการขายตรง
เพราะว่าเพราะว่าท่านประธานเนี่ยมีที่อยู่ที่เชียงรายเนี่ยสองพันกว่าไร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ชื่อว่าคุ้มแสนสุขที่นั่น
ค่ะ
จะเป็นฐาน ในอนาคตของ โพลีเฮิร์บนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีไม้สักอยู่สองหมื่นกว่าต้นไม้พยุงอะไรเป็นเป็นป่าสมุนไพรนะครับอืม
อือหือ ค่ะค่ะ
ว่างๆเชิญนะครับมา
โอ้โหคุ้มแสนสุขกับคุณผู้ชมดิฉันก็อยากจะไปเยือนนะ สองพัน กว่าไร่ค่ะ
อ่าว่างๆ
นี่ค่ะนี่คือความเป็นมาของโพลีเฮิร์บนะคะเดี๋ยวเบรกหน้าค่ะคุณผู้ชมคะเราจะมาติดตามยุทธศาสตร์คุณธรรมนูญหลังจากที่เข้ามาบริหารสองเดือนได้จัดการบริหารหรือว่าปรับยุทธศาสตร์อย่างไรบ้างพบกันเบรกหน้าค่ะ